ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับครับมื้อนี้สิพามาครับผม พบกับครับผมเลขของปู่เฒ่าวัดป่าเนาะครับเนาะครับเลขของหลวงปู่งวดที่แล้วก็ให้ 73 ตรงๆเด้อครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผมที่ชื่นชอบครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะพี่น้องเนาะครับก็อย่าพลาดคลิปดีๆจากครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ มื้อนี้ครับบ่าวแหลมสิพามาติดตามครับผม ครับตัวดีจากปู่เฒ่าวัดป่าเนาะครับเนาะครับ โอ้เนี่ยโกบักพร้าวจ้อยพี่น้อง <laughs> ครับปู่เฒ่าวัดป่าครับ สิให้ตัวใดมาแน่สำหรับมื้อนี้ครับสิได้ไปฝากพี่ฝากน้องกลับมากันหลายคนครับมื้อนี้ครับผมกับช่องครับผม ของ ครับเป็นทีมงานครับผม ครับ ครับ สำหรับครับ คลิปดีๆของบ่าวแหลมครับที่นำเสนอนะครับเนาะก็ครับพยายามสร้างสรรค์ผลงานครับออกมาให้กับพี่กับน้องครับ ได้รับชมกันครับ พยายามนำหาครับตัวดีครับบ่ว่าสิอยู่มุมใดครับ พยายามครับ ค้นหา ครับตามหาเพื่อที่จะไปฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกท่าน ครับผม ครับพี่น้อง FC ครับท่านใดที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับอย่าเพิ่งเปิดนี้ไปใส่เด้อครับพี่น้องครับ กะอยู่นำกันสักก่อนครับบ่าวแหลมสิพาครับ ไปรับชมครับผมหรือพาขึ้นไปหาหลวงปู่กันครับ ครับผมไปกันครับ ครับผมสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับผมได้ขึ้นมาถึงครับกุฏิของหลวงปู่พ่อ พระพุทธรูปครับผม เหลียวเบิ่งแล้วครับผมครับ น่านับถือครับฝากพี่น้องครับผมอธิษฐานเอาเด้อครับผมครับ
โอ้เขา
อยากได้โชคได้ลาภครับผมก็อธิษฐานเอา
เส้นการันตีครับ
เดี๋ยวจะพาไปพบกับหลวงปู่เพิ่นครับผม
ของปูบ่มีผลเด้ แม่น มั่นใจดีเลขปูนี่ถ้าเบิ่ง68ที่ปูให้ไปก่อนเนี่ยเลขวิ่งนี่
จับ8นะเดี๋ยวนี้
จับ8ที่ปู โอ้จับ8
48 58
48 58
ได้ยินบ่ครับพี่น้อง48 58
เลข 48 58เขาว่าออกยากเนาะ
ถ้าออกยากหรือออกง่ายนะ
เราก็ดูแล้วกันเนาะมันก็บ่แน่นอน อันนี้ก็เป็นไปได้
เห็นบ่ปีนี้ตกมา เลขออกยากๆออกเบิด ออกฮอดเลขเบิ้ล
ฮอดบ่มานำกันก็มา
ฮอดว่านำกันก็มา
ออกบ่มีหักเลยเนาะ
ครับผม
เอาบ่มีหา
โนคำว่าออก ยากบ่ยากบ่ยากลงมักบางสั้น
ก็73ยังออกทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
โอ้ปูมัก8
เนอะ48 84 85 58นี่
โอ้กลับกันขึ้น
มัก
เป็นบนล่างบ่ครับปู
ฮะ
บนล่างบ่ครับ
บนล่างเนาะ สงสัยแต่ตัวหนึงนี่ครับส่วนสงขวัญสงสัย
สูง
ย่านเจ็ดมาแลนเข้ามาอยู่ดิย่านเจ็ดบ่หนีอยู่ดิ
โอ
อืม
ย่านหลายอ้ยู่ย่านเจ็ด
ย่านหลายที คันเป็นน่ะเป็นเจ็ดหยังปู
เป็นเจ็ดหมอ
ครับ
ต้องเป็น78นี่โลด78 75นี่โลด
โอ้
78 75
อันนี้เป็น
ครับพี่น้อง FC ได้ยินบ่ครับ
คันมันเจ็ดมา
ยังจับบ่ได้เดี๋ยวข่อยว่า
78 75
ย่านเจ็ด
ครับโอ้ยังเจ็บ
ย่านเจ็ดมันมานอนกินนี่
โอ้ย่าน
ครับ
<laughs> โอ
แต่ว่าข่อยเก่งตัวพื้นๆละเขารักข่อยไม่พุ่น
้ โอ้
อันเจ็ดก็ต้องเป็นเจ็ดนี่แหละ7 78เนี่ยสิบ่ได้แล้ว78มันต้องเอามาติด8ไป107กันเขามากันดิ78 75 58แต่ว่ามันจะอยู่ที่ดินนี่แหละ48 84 58 85นี่แหละ
โอ้ตัวมั่นใจบ่
โอ
โอ้ตัวมั่
ครับ
้
นใจเนาะ
น่ามากแปดแห้ง
ครับ
มักแปดแห้ง
มีเท่านี้ที่เล่นมีเท่านี้
อืม กะ78กับอัน
ครับ
75
75
เป็นตัวกันเนาะโอ้
แต่ว่าส่วนเลขวิ่งปูนให้เน้นที่8ตัวนี้
เว้นแปดเนี่ย
เน้น8
บ่ล่างกับบนละหัวเลยล่ะ
โอ
สามก็เดียวไปมาจะว่าจะตัดถามจริงก็จะตัดบ่ได้ดิ
้บ่ล่างกัน
มันเข้ามาหนังสือมาผ่านมาแล้วกันอยู่นะมันมาสูงอยู่นะ
ครับ
แต่พูดตัดจะซื้อตัด
โอ้
ตัดทิมเลย
บ้าน บ้านบ้านที่ผมมาตองวดปูให้6กับ8ให้วิ่ง6กับ8นี่เด้
นั่นละมันไม่368 ตามปกติมัน 368คืองวดแล้วมันเนี่ย5
ครับ 368
5 4 5 6 7คอยตัด อันนั้นที
หากับหกออก
ตัดเอา
เหลือแต่เจ็ดตัวเดียว
เจ็ด ตัวเดียวมักเจ็ดแห้งนะคือเป็นอันนี้พันม้วนนี่ตัดปุ๊บมักแปด
ครับ
งวดนี้
โอ้
เนี่ยมักแปด
มักแปด
เลขวิ่งปูให้วิ่ง8ให้เน้นที่8 6กับ8เน้น
แสดง
แปด
ที่ 8
ว่า 789นี่แม่นบ่ปู่
ฮะ
789มันบ่
เป็นไปได้ทั้งนั้นแล้ว
บ่ที่ปู่ตัด
ตัดเก้าติ
เอา 7กับ8เนี่ยแต่ว่าเน้นที่8บ่ปู่
ปูให้เน้น8เลขวิ่ง
เน้น 8ครับ
แปด แปดเนี่ยเราเลย
โอ้เป็นคำนวณเนาะบ่ปู่
ฮะ
เขาเรียกคำนวณบ่ครับ
เลขสูตรเลขคำนวณ
เลข
เลข
ปู
สูตร
สูตร
พอออกปั๊บนี่หูเลยว่าเถอะไปเลขอัน้มาได้ยังสี่โลด
เออ โอ โอ้อยากฮู้แม่นเนาะปู่เนาะ
คอยกระถือประจำเลยเนาะนี่คอยกระถือ 20,000ผู้ได้เงินใน
รู้จักสูตรติ
น่ะ
กระเป๋าคอยเงิน
โอ้ 73
73นั่นเหรอเนาะถือโต๊ดอีกเนาะต่างหากเนาะ
เลข เลข ก็เลขปูมันเข้า73ตรงๆเด้
โอ้
อันนั้นพอแต้มอันวงกลมสีแดงให้เนี่ยอันปูให้วิ่ง8แม่นี่อันนี้มาต่องวดนี่ อันนี้ต่องวด
อันเก่าอยู่ในใบเก่าเพิ่นก็ยังเขียนให้อยู่ลงไปอยู่
เขียนเนาะเพื่อเวอร์
อันนั้นเนี่ยครับอยู่น้ำผมเนี่ยครับ
73มันนี่พระครูนวลบ่เขียนแล้วเขียนเอาโลดจังสิบอกกันแล้วโลด
ครับ
นี่บ่
ปูให้เน้น8เลขวิ่ง วงกลมให้เนี่ย อันนี้มาต่องวดบ่ปูจับคู่ให้อยู่เอาไปให้ละทาเขียนเนี่ย
เอาไปพุ่นละเอาไปพุ่นละเอาไว้น้ำอายเลย
ปูจับคู่
จับก็เขียนเอาโลด
นี่ผมเขียนแล้วปู่
ปูให้เขียนเอา
8 48 84 85 58เท่านั้นแหละ
อ๋อ4
อันเขียนทับเลยซื้อปูนั่น จังเขียนเอาไหม
บ่เขียนทางใต้พี่ก็ได้หรอก ครับผมอืม
แล้วก็57ตัวหนึงเด้อ57 75
48
ตัวกันมันตก
84กับพร้อมเนาะปูเนาะ
เออ
ครับ
8448ตัดไว้มันดีกว่าบ่กลับ มันเป็นได้ ทั้งหน่วยทั้ง10เนาะ
8448แล้วกับตัวใดก็ปู
57
บ่ยัง
บ่
58
เออ58
8
ครับ
85แต่มักหลายมันตัวพี่เลยคู่นี่
โอ้มัก4884บ่ครับปูเน้นเนาะ
ปูมักเลขคู่
ครับ
เอ้าเลขสองคู่เท่านี้บ่ปู
เท่านี้แหล้ว
ของปูตัวนี้
ก็ซ้ำสองคู่ตัวปูกลับให้นำ4884 5885
ของเซียนโหมด ตัวใดปูเขามาเฮ็ดบ่เมื่อวาน
บ่ได้มาเฮ็ดดอกเขามาซื่อๆมากวดลอตเตอรี่มันไปเอาหนังสือมามากวดลอตเตอรี่
เออ
แล้วมาคุยกันอยู่นี่ตั้งนานตะวิบ้านโคกสะอาดหนึ่ง
เออ
บักงาตะวิบักโมดแล้วล่ะ
มาซุมกันอยู่นี่ติ
มากินกาแฟกันอยู่น้ำกินกาแฟว่าซั่นดอกคุยกันว่าซั่นดอก
<laughs>
เขาก็คุยกันอยู่นี่จะเขา
แต่ว่าตัวปูมักก็คือ 4884
เออ
ตัว8558ตัวกันตัวร่อง
แม่น
ตัวกันตัวรอง
ตัวกันตัวร่องของปู
บ่บนกับล่างนั่น
บ่บนกับล่าง
สี่ตัวนี่
แต่เลขวิ่งปูมัก8
มักแปด
บนล่าง
วิ่ง
นะครับ
ตัว6นี่เป็นตัวร่องเนาะปูเนาะ6
เนาะหกนี่รอง
ครับ
หกนี่คันมาว่าสิมาล่างหุ่นหมากในใจ
เอาเอาข้ามันจับล่างนี่อันหกหยังปูข้ามันจับล่างปู
ล่างอย่างเดียว หกบ่
ครับ อันข้ามันหกล่างนี่
68คือเก่านี่แหละมาใส่กับแปดตัวนี้คือเก่า
FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ได้ครับ
เดี๋ยว
ยังมา
ผมเริ่มเขียนเลขวิ่ง
ว่าดันเด้งเทิงเขียนล่ะ
กลมแล้ว
โอ้นี่เนาะ
เทิงมีแล้วแต่ปูให้ต้องวดพุ่น
โอ้
เพราะว่าเลขปูบ่เปลี่ยน
พี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้
มันออกปั๊บก็ฮู้โลด
ปูวัดป่าเฮา
เบิ่งอยู่โลด
เออมีสูตรเบิ่งออกปั๊บรู้เลย
84
เลข
5885 เน้นที่
ออกมา
โอ้เลขออกมา
84 48
แล้วบ่เอาหนังสือ
อันพอแต้มปูว่าอันหกกันเป็นตัวกันตัวร่องปูว่าจับ64เนี่ยว่าสันล่างดิ
อืม
ล่างคือ64เขียนใส่ทั้งขางก็ได้ล่าง64นะเพราะว่าเลขวิ่ง6กับ8เน้นที่8รอง6กันตัว6กันเป็นตัวร่องขึ้นเป็นเลขล่าง
ไปมือจังจะมาใหม่มานี่
ปูว่าโค้งสุดท้ายก็มาใหม่
สุดท้ายจะมาใหม่
นั่นปูบอกแล้วพี่น้อง
โค้งบ่มันโค้งสุดท้ายก่อนมือมันออกแล้วนี่นะคันเขาบอกกันนั่นโอ้ยพอแห้ง
ปูวันที่14วันที่อัน29ได้บ่ปูมา
29 30
29 พุ่นงานพุ่นเด้ข่อยต้องไปงาน
โอ้ของปู40
หลวงพ่อที่ศูนย์พุ่นงานเขาพุ่น
วัดคอนสวรรค์พุ่น
โอ้ปูติด
เด้
ว่าปูเสมาวันที่อะไรบัดเดี๋ยว
งาน
เพิ่มมา64ล่างนะครับ FC
วันที่มันออกวันที่1มันมี30นึงในเดือนนี้มันต้องมาวันที่27
ก็แล้วนี่บ่แล้ววันที่30ก็มาได้ตัวเด่นมื้อสุดท้าย
ชัดเจนนะครับเนาะ
เออวันที่ 30เอาปูนัดวันที่
แคปหน้าจอไว้นะครับปู่
พอไป
30
วัดป่าเนาะครับเนาะ
30มารอโค้งสุดท้ายวันที่ 30
รอโค้งสุดท้าย 30
ปูเน้นให้4884
วันที่
ล่างนี่ก็ 64นะครับ
29 28 29 เขาจะไป29เขาจะไปอยู่พุ่น28 29
เนี่ยเห็นบ่ปูติดงาน
30มา 30 วันที่1ตัวมันออกเนาะ
เออ 30 เออแสดงว่า
ท้ายตัวพุ่น
แสดงว่ามือ30นี่ปูว่าง
เฮายอดมัน
ครับผม
เปลี่ยนแปลงก็ดีมันบ่เปลี่ยนแปลงก็
ดีไป
ทิ่มเท่านั้นตัว
ว้า
ครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับเนาะครับ
เขาบ่นั่นซื่อๆเขาให้ซื่อ
สำหรับวันที่ 1 เมษายนนะครับเนาะ
เขากันเด้
ครับ อันนี้คือเลขของปู่เฒ่าวัดป่านะครับ
กันเด้กันนี่
ปู่เฒ่าวัดป่าก็ได้ครับผม
เอา
เลขวิ่งปู่ครับผมเด่น 8 นะครับนะ
งวดมื้อนึงปูมั่นใจ 7ล้านเปอร์เซ็นต์เอาคิดเบิ่งเอา
6 กับ 8 ครับพี่น้อง
งวดนี้ล้านบ่ปู
ครับวิ่ง 8 ครับ
8 แม่ปู
บนล่างปู่จับคู่มาให้ก็คือ
8ล้านบ่งวดนี้
แล้วงวดมันหัน
4884 5885 นะพี่น้องเนาะ
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์เด้
ครับ
งวดมื้อนึงปูบอกว่า 7ล้านเปอร์เซ็นต์
ล่างครับพี่น้อง 64 ครับ
งวดนี้ปูมั่นใจ 8
เลขล่างปู่ให้มากกับตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆพี่น้องครับ
มา
64 ครับ
ไปซื้อแล้ว
เด่น
โอ้สิได้ไม่เฮียนสูตร
ของปู่ก็คือ 4884 นะครับ
โอ้บ่เก่งเลย
ครับฝากพี่น้อง FC ครับผมอย่าลืมแคปหน้า
10งวดก็เข้า
บ่เคยพลาดเด้
จอไว้นะครับเด้อของปู่วัดป่าครับ
ฮอด 10งวดเศร้างวดพุ่นน่ะ
นานๆมันจะเปลี่ยน
ปู่เฒ่าวัดป่าครับผม
นั่นมันโดนๆก็ติด
ครับปู่นี่มีอายุหลายครับแล้วครับพี่น้องครับมาขอ
มา เจ็ดนี่ญาติมันมานอนจริงมันคันมันเข่าบางทีมันเคยเข่า
ครับผม ขอโชคขอลาภบุญบารมีปู่ครับให้
คอยได้ย้อนที่เจ็ดในปีกายนี่ได้เจ็ดเทือมันมามันนอน
แพร่ขยายครับไปฮอดพี่น้อง FC ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้
เนาะมาดู
ครับ ฝากพี่ฝากน้อง
มันญาติมันเป็นจังสั้น
ทุกคนเด้อครับ
ก็จะคำนึง
บุญกุศลครับถ้าสมมุติว่าครับโชคหมานครับจากตัวเลข
มันฝันเกี่ยวหลวงพ่อเจ้านางมันเคย มีเจ็ดโลดกัน
ครับ ของครับทั้งได้เบิ่งผ่านทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย
ฝันเพิ่นโทรมาเนี่ยไปงานเพิ่นวันที่ 10
Channel ครับถ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลครับก็จังคอยติดต่อเข้ามาครับถ้าใครจะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลครับบ่าวแหลมก็สิเป็นสะพานบุญ
โอ้ยบ่ได้ข่อยบ่เฮ็ดนั่นนี่มันจะบอกให้
ครับติดต่อครับกับหลวงปู่ครับผมพี่น้อง FC จังคอยครับผม
บ่ได้เลยเนาะ
สิมาเองหรือจะโอนครับผมตรงเข้ากับองค์หลวงปู่เลยก็ได้ครับเพราะว่าบ่าวแหลมเป็นแค่สะพานนะครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับ กะ บ่าวแหลมกับบ่มีอีหยัง
ให้สวดจับคู่ให้
หลายมากมายครับก็ขออนุญาตครับจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ
จับ
ครับ
เป็น
สำหรับคลิปนี้ครับแต่ถ้าไผพอมีเวลา
ปูบ่ให้สวด
แนวทางของ
ครับ
งวดที่แล้วปูเฮ็ดให้เป็นนิดนึง
กะ กดเข้าไปเบิ่งแล้วก็ครับ
งวดนี้ติดเขาแล้วพี่น้อง
ปู่เฒ่าวัดป่า
อย่าแคปหน้าจอหรือว่าครับฟังเบิ่งครับองค์หลวงปู่เพิ่นเว้าครับจับ ประเด็นเอาครับเพราะว่าบางครั้งก็ครับเก่งกว่าแอดมินอยู่ครับสำหรับ FC บางท่านครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมพารวย Channel ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้สวัสดีครับ
ฮ้อนบ่เลย